สับคนที่หาพาร์ท21ไม่เจอมันอยู่ที่ช่องลักของเราคลิกตรงไหนก็ได้เข้าไปที่พาร์ท21ครับ The rendezvous with our target will be set any time. Now, start by heading to that guard post. Then follow the escort unit. It should lead you right to the target truck. Boss, extract them from the mission area. You can check the target details on your idroid. โอเคมันจะต้องมีสักภารกิจหนึ่งที่ต้องใช้ไฟเอ็ดผมก็เลยเลือกภารกิจนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รู้ว่าเราจําเป็นต้องใช้อาวุธก็เลย n ม t โนเทรสไม่ได้ครั้งนี้มีความสุขมากมากเลยในชีวิตไม่เคยมีความสุขมากขนาดนี้อีกแล้วที่โนเทรสไม่ได้ด่านนี้ถ้าไม่เอา all แทส t อะโนเทรสได้ต้องขอบคุณ all แทสเลย all t ทนี่แบบไม่ไม่ใช่ท้าทายอะไรแล้วตอนนี้แบบกลายเป็นแบบว่าสวรรค์งงผมเลยจริง ก็อย่างเคยอ่ะขับรถมาแค่นี้จะขับมาทำไมเนี่ยนี่ผมถูกใส่มานานแล้วไอ้เสียงเฮ่เฮ่เฮ่เนี่มันเสือเสือสั่นนะไฟเอ็ดนี่มันเหนื่อยสิ่งเนี้ยเสียงไฟเอ็ดรอคุณบิ๊กบอสเดินไปอย่างเท้นี่เอาเลยไฟเอ็ด I'm not sure if I'm going to be here. Perfect, boss. This is the escort plan for the transport truck. I'm putting the escort unit's predictive route on your iDroid. Get after them. We should rendezvous with the target soon. เราจะพยายามใช้ไฟนะไม่ได้ม่ได้เอามาให้แบบเี็งร้อยเฉยๆ oh. ว่าเราจะต้องฟังเทปของไฟเอ็ดหลังจากที่ไฟเอ็ดทำภารกิจ oh. มันก็คือแทสแรกนั้นมาเอาอินเทลไฟล์โอเคเราก็ดาได้กปแล้วต่อไปต้องนำทหารเอ่อ zero risk security uh. ขึ้น3าคน uh huh. มันก็จะขี่รถมาตรงนี้มันเป็นแบบว่า กอ,องกำลังเอกชนที่ไซเฟอร์จ้างมา oh. ก็ต้องฟังเรื่องกันเองกันไม่อยากจะทั่วอะไรตอนนี้มากกว่านี้เพราะไงแบงก์ก็ไม่แคร์เรื่องแล้วไม่อยากให้คนมีสปอยหรอกในวันวี้จริงโอ้โหมีบอสสามารถเอาตัวผ่านเสาไฟฟ้าได้นะครับเราแบงค์คิดจะเล่นมุกอะไรอะ่ะ <c oughs> เล่นเลยตอนนี้แหละตอนนี้กำลังม,มีเวลาอเอขับมามไกลผมไม่ได้ยินว่ามีมายมุกหนึ่งแล้วเอ็มอันนี้หาหาแน่แน่เอ็มรู้เปล่าเด้อเด้อ ฮาจริงเหรออย่าลืมว่าไรเฟลิลของแบงค์ไม่มีใครแคร์เลยนะ <laughs> อ่าเอาเลยอันนี้ฮาเอ้น,นี่ไงรถมาแล้วใช่ไหมเอาเลยยังมีอะไรอีกลอก่อนนั้นก็เนี่ยผมไปเจอมาอีกมุ้งนึงครับเป็นเกี่ยวกับสัตว์อีกแล้วเอค้ครั้งที่แล้วสัตว์ปะวะมันไม่เกี่ยวปืนมันปืนนี่หวะตอนนี้เป็นสัตว์มันถามว่าเอ็มรู้เปล่าหมาอะไรขี้เกียจหมาในมิชาหมาอะไรหมาพุดเดิน จันถึงสุกแม่งขี้เกียจเดินเดินแต่วันพุธวันเดียวปึ้งปึ้งปึ้งเชง yes อย่างนั้นมันก็ยังเดินอ่ะอ่าฮะมันชิคเกียจไงงอมันก็มันเดินอ่ะเอาแบงก์ก็มันเดินแค่วันพุธแล้ววันอื่นมันไม่ยอมเดินอะไรเลยมันก็เดินอ่ะเอ็มะาเทียงนี้ถ้าเกิดเทียงนี้ผมก็ไปต่อให้เป็นดิเฮ้ยยิงมันเออเรามาคุยกันเรื่องเกมกันต่อดีกว่า yes หลับหมดแล้ว เนาะแล้วก็จะไม่มีใครพูดถึงคอมเมนต์ถึงอะไรที่แบงค์พูดไปอีกเลยครับนะบอลลูนใหม่นี่มีความเท่เลยอ่ะผมพิดเนปงเออผมเอาเขาเรื่มมันเร็วขึ้นนะเนี่ยหอกูนึกว่าเอาสลับเปามาัดแล้วขึ้นไปดูดิกรมบงเลยนั่นแหละเอาขึ้นไปสี่คนเลยสงสารไม่มีเพื่อนถ้าเหลือคนหนึ่งอ่ะแต่จริงๆเอาขึ้นแค่สามคนโอแคสนะ e l e a s ต่อไปก็เป็นเนื้อเรื่องหลักครับโอเค Ever since the attack on your unit nine years ago, the name Big Boss has become known the world over. What do you mean? Those of your men who survived traveled far and wide. They fought throughout the world. In fact, they're part of the reason we have all these PFs now. Every one of them suffered their own phantom pain from losing you. Talking about you wherever they went helped to heal their wounds. Your actions and words, your legend, has been told on every battlefield they've set foot on. Obviously, as the tales have spread, the truth's been distorted, painted over. Big Boss sacrificed himself to show us the threat that Cypher poses. He sounded a warning, so it goes. The that mission. truck is the target. Extract it out of the mission area. You can also drive it out of the hot zone yourself. A warning? Too much power destroys the hands that hold it. Apparently, you chose to be a living example of that. I never said any of that. The moment any truth is passed on, it starts turning into fiction. The problem is, fiction inspires people more than facts. To the world, you're now the legendary mercenary big boss. The lessons you've taught the PFs are the reason they're so widespread. They're the reason they've survived. And you know what they all aspire to? To one day go nuclear, just like you did, and stand up to Cypher. Of all the stupid things you could do, they'll never understand what you really wanted. Heroes are misunderstood. It takes a man of the same caliber to understand what drives them. Bottom line is, these guys want to be like their hero, Big Boss. And deep down, they all have their eyes on nuclear weapons. They say that a nuke is the only means of standing against Cypher. But these days, it's becoming little more than a slogan to rally the troops and survive in a cutthroat business. จริงเราเข้าไปจบได้เลยด่านนี <us. S 1> ้แบบไวมากแต่ว่าเราไม่ได้เพราะว่ามีอีกแคสหนึงก็คือจะต้องไปฟังบทสนทนาแกของคนขับรถบรรทุกสามบทถึงนาโหมเป็นทหารชั้นดีเลยเนี่ยคนนี้เตตัดแบบโหดมากชีวิตขอเธอไงยังไงก็ต้อไปส่งในสไตล์นั้นก่อนดีกว่าถ้เธอไม่้ทุกีนนคือที่เธอไม่ได้ทุกกรณคอการทีเธอไมด้ทุกกรณีนั่นคือการที่เธอไม่ได้ทุกกนั่นคือการด้รีนั่นกี่เธอม่ไ้ทุกกรณีนั่นคือกเกกร

h.e.c.'s investigations have shown there's almost no overlap between their areas of operation. it's not so much a turf war, more like they have a gentleman's agreement. if you do cross paths with them, you probably won't have to face more than one at a time. still, don't expect to walk in the park. hard to believe how many of those bipedal weapons have popped up around africa. when did that start? no more than six months ago. didn't really hit me until i came here. They're not supposed to be in use yet. Emmerich says they were still doing the last round of fine tuning. The doctor has no idea. His research has already hit the black market. Both sides of the Iron Curtain will have it by now. <sighs> Even so, they're spreading much too fast. Sure, the Walker gears can operate in any terrain. Their mobility's just as good in the jungle as it is in the desert. That would come in handy in a place like Africa. They are modules that can one day be used as nuclear weapon systems and with that in mind, the numbers are way too large. there must be another reason they're so widespread. like one. it's all about needs. to small-time outfits like most of these private forces, this product is a dream come true. hell, it goes beyond pfs. this is the ultimate weapon, the forbidden fruit, for anyone with an enemy to fight and people to defend. the nuclear deterrent. exactly. sounds familiar, huh? pfs are all operating off your playbook. You created these times. But could this be the new weapon in Africa that Emmerich talked about? If it is, why is Cypher letting everyone and his brother get their hands on one? What comes next? Selling nuclear weapons in the open? Making them public property? Why don't they give that a try? Then the next war really will be fought with sticks. Right. The man we're dealing with isn't foolish enough to make a suicide pact with the world. So, what is Cypher really up to? 't kanon sien jy enigiets verdag? Nee, regtig nie, maar mm, maar wat? Baie ouens het verdwyn in hierdie deel hierdie afgelope tyd. Verdwyn. Soos in ontvoer, weet nie. Maar het jy al die gerug gehoor? Daar's 'n boud in die grens. Blykbaar vol spooke. En enige iemand, enige iemand wat ooit daar ingaan, kom nooit uit nie. So jy weet daarvan. Luister. You and What do makes a pretty good partner, huh, boss? Too early to say. Yeah? Just seeing him come back makes me real proud. What breed is he? He's not a husky. Right. Siberian husky is a cross between a spitz type dog and a wolf. I think Didi might have some wolf blood in him too. He isn't just smart. He's also shown remarkable judgment. If he doesn't do what you want him to, he's just doing what he thinks is right in the situation. And he's steady under fire. Remember, he's no lab dog. But learn his strengths, and you'll understand each other soon enough. You'll make one hell of a team. Ocelot. Why don't you take it upon yourself to train him? Huh? Uh, Why? Yeah. When's the last time you heard a wild cat raising a dog? I have an eye for him. I knew at first glance he'd make the right partner for you. Huh. And I figured it was about time he got out into the world. So you passed him off on me. There, you see. I knew you liked him. I don't know about that yet. I still think he's trying to figure me out too. I'll spend some more time with him. You'll see how helpful he can be. What about you? I prefer to work alone. Ocelots don't hunt in packs. Yeah, something like that. Anyway, I'm glad you like him. d e d e s really taken to you too, and to going on your walks. Don't be shy about taking him with you in the future. I'll think about it. เมื่อกี้มันสายเนี่ยแอฟริกาแต่ว่ามันฟังดูเหมือนเหมือนเยอรมันเลยอ่ะแล้วแล้วมันมีหลายคําเลยที่ที่ผมฟังรู้เรื่องอ่ะเพราะงั้นเขาเขาทำไมเกี่ยวข้องกับเยอรมันมีใครรู้บ้างไหมผมสงสัยฮัลโหลก็ช่วยตอบเราด้วยนะครับ ผมอยากให้มีฉากควายเอ็ดเท่งไง oh. แล้วไอการเอาเอาคนขับรถบรรทุกลงเนี่ย uh huh. ในด่านเนี้ย uh huh. มันเป็นฉากที่เท่ที่สุดก oh. ็เลยจะให้ควายเอ็ดเป็นคนจัดการพอ oh. uh huh. สั่งยิงปุ๊บควายเอ็ดไม่ยอมยิงเ็แบบว่าก็คืรถบรรทุกไปก็ uh huh. ลเลยบอกว่าพลาดไปเลยครั้งนี้แล้วอ่ะเลยครั้งนี้จะไม่ใจไม,ไม่ใจ <laughs> ครั้งนี้จะไม่ไว้ใจควายเอ็ดอีกแล้วจะไม่ใจยังยังไม่ใจอีกเหรอก็ไม่ใช่สิ เอาคอยเห็มาเพื่อจะให้อยู่ในฉากกันมาเพื่อฉากเลยแต่ไม่ไว้ใจให้ทำอะไรหรอกเมื่อกี้ผมเห็นว่าเขียน M i Attack แล้วก็สนซ์ทิ้งอยตรงนี้มันไม่ยิงหรอไม่ยิงหรอกฟิมันจะฟรังสเปกเอร์ให้สตูปดยกินยรลส์ลกไต้เซลออปเปนมคคลีนกันปโดน้วดังค์ยาลอมุ่นซเตอร์อินก็มยัยอังกาวอันคุนรพีเซฟิโอปาสมียนนัตว่ารมน as an sterklke s y t o m e b i e p o s stroom af. Dis waarskynlik dat dit deur 'n ander permanente maglos gelaat. En jy blameer TVSA. Ek het dit nooit gesê. Maar op die oomblik is almal bietjie lig geraak met buitestanders. Net een kyk en ons kan alles oplos en van die verantwoordelikheid hiervoor vat. Dis 'n sienpiek. Wat die kort woord vir dit, 'n guy het ons geskakel. Boscampus. Wat is die hassaanseke verhouding met terrein risiko sekuriteit hierdie saak? yes yes แล้วครับอ้าวหลับไปเลยเกิดอ้นอย่าต้องยิงเองครับไว้ใจใครเอ็นไม่ได้ มาแล้วครับ The s The s s ้า These Bastards นสจน์ี้ h e a d Cipher อคิแล้วแก็อย่างี้ยังไงอ่ะทนเราจาเป็นต้องหมไหมดเลยอ่ะต้องเอยต้องหมายหลักของดาภารกิจนี้ก็คือไปเอาเดี๋ยวมันถุกขึ้นแต่ว่าขนาด The s k o l l s มากันเลยวแต่ว่าข้างในมันต้องมีอะไรวางเยอะขนาดนี้เลยหรอ ก็มันมีแปดอันก็วางให้มันค้บ,บไปเถอะเล่ที่เท่อ๋อแล้วมันเหลือไว้ไว้หนึ่งอันนะเพราะว่าไอคนซ้ายมันจะมาช้าสุดอ๋อพวกนี้มันไร้เงี้ยงสาเออดูจากสภาพการเดินแล้วมันไม่มีความน่ากลัวตรงไหนเลยเนี่ยมันเตะท่าเลยนะดูดูมันเตะท่านะแบงค์อ่ะออสก้คือแบบโคตรปัญญาอ่อนอะผมว่าไม่ไต่างจากไอ้บิ๊กบอสมันเมาตอนนั้นหรอกแต่แค่มันก้มลงเนี่ยบิ๊กบอสก้มขึ้น ตอนนี้เราโยนเพื่อให้ไอตัวข้างหน้ามันเตะท่าเล่นทําให้มันไม่เดินแล้วตัวข้างหลังมันเดินได้มาอยู่ด้วยกันอเพราะว่าผมได้เรียนรู้ผมโยนพยายามให้มันมาหาไงแล้วไม่พยายามมาโยนแล้วมันก็เตะท่าเอ๊ะปัญญาอ่อนเลยอ่ะเออจริงผมเห็นแล้วผมคิดถึงไอ้นั่นเลยอ่ะหมาอะไรขี้เกียจอ่ะไม่เกี่ยวละเห็นไหมตัวแรกมันมาเร็วก็เลยแบบ เห็นกีทีก็บอกว่ามูนี่นะผมเริ่มงูงีกไอเจ้ของเอ็มมากกว่าเนี่ยตอนนี้ไอ้นี่ไอ้สายเริ่มเด่วไอ้สายเริ่มเด่วสายเริ่มเด่วแล้วไอ้ท้ายว่าไอ้เจ้บังคือไม่มีที่อะไรเอาไ้เลยเนี่ยเออใช่ไหมเออเตท่าทำไมวะมันควรจะน่ากลัวแล้วเว้ยทำตัวให้มันน่ากลัวหน่อยดิทำตัวเป็นไอ้รถถังหน้าขมำกระโดดน้ำได้ไปได้อะเออ บิ๊กบอสก็เหมือนกันถ้าไม่ใช่แบบบิ๊กบอสรอดนะไอหมัดเมาเนี่ยฮักกะริกี้เพื่อโอเราไม่มีทั้งหลายตัวมันจะมาครบเหลือเดียวเดียวเนี่ยนะเพราะไอตัวแรกๆมันมาแต่เตะท่าอ๋ออัตติก้เหลือเหลือตัวขวาเหลือตัวขวามันตัวขวาไม่มาก็เลยไอ้ให้สามตัวนี้เตะท่ากันไปก่อนรอตัวขวาครับเอ๊ยทำไมไม่เตะมันบางทีมันอาจจะเบื่อเราไงมันรู้ว่ามีโคดินพามันอยู่มันก็เลยไม่ยอมเตะท่าเตะแน่นอนรอบนี้ อัศโอเคคนเดียวคนเดียวคนเดียวอยากเห็นแบบเตะท่าเป็นตีมั้งอ่ะโทตนิด,ดอันอน,อนี้ตีเอา,าอะไรไเ๋ยวเร็วดูพวกก้ไอ้ตีโอ,โอโ้โหโ,โอเคได้คนเดียวเอาแล้วมมาถึงละโอเคบรรูฉากสวยกันดีกว่าครับ โอ้โหอ้าวที่เหลือก็สตันหมดด้วยอ่ะสุดยอดสตัน5นาทีอ๋อเหลือเฟือนะจังหวะนี้แบบคุณเก็บคนอะไรฟาร์มคนได้ะไรดันเนี้ยเออเป็นมันลูกอ้าวมันลูกก็ไปเลยนะใช่ไม่แล้วมันกลัวแบบเราเก็บมันไปได้ี่เหลอตมันค้ังพันนี่บีมันก็เป็นแบบนี้ด้เวลาเกาะขึ้นหลังจากครั้งที่แล้วไม่ได้เกาะขึ้นเพราะว่าติดบั๊ เย่เุดฟุดเลยผมเพิ่งได้เห็นฉากเกอะขึ้นจบด่านแบบนี้ครั้งแรกด้วยผมมีความสุขที่ได้เจอเดอะสกอลส์มากเลยอ่ะเพราะมันบังคับเราที่ต้องใช้อาวุธจะได้ไม่มีโนเทร์เ y e สไม่เคยมีความสุขครางนี้มาก่อนจริงโอ้โหเด้วยดีใจด้วยครับตรงนี้อยากจะพูดอะไรนิดนึงว่าทำไมถึงเป็น o f t o p u s พไม่ใช่ฟ็อแล้วก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรโอเคไหมครับ ครั้งที่แล้วอะ่ะผมให้แบงค์เล่นแล้วให้แบงค์เลเวลอัพไควเอ์แล้วก่อนแบงค์ก็จบอะ่ะแบงค์ไปให้มันเห็น,นมันก็เลยไม่เพอร์เฟคสเตลไอ้ฟ็อกเฮาส์ลันก็เลยหายไปกลายเป็นออคเตอพุสแทนออคเตอพุสก็คือแบบว่าคนที่ใช้อาวุธไม่ไม่ฆ่าใครอะไรอย่างเงี้ย<อ>ซึ่งผมไม่ซีเรียสอะไรแต่ถ้ามีคนซีเรียสแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่เป็นฟ<อ>็อกเฮาส์ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นฟ็อกเฮาส์แต่มันไม่เป็นอะไรหรอกโอ้เ <Yeah. S 1> พราะผมอีกี่ยวะดิไม่เป็นไรอ๋อ แต่ว่าอยากอธอกิอยากจะอธิบายว่าทำไมมันเป็นออลเ r อร์พุชไม่เป็นฟ็อกซ์ n ทาไงแล้วก็ค,คือมัช่วยเอมเล่นทีไรทำให้เฮี่อะไรในเกมเปลี่ยนทุกอย่าง <laughs> ไม่ไม่แต่ว่าผมก็พลาดเองที่ผมไม่ไม่เล่นให้ชัวร์กว่าเราเป็นฟ็อกซ์ n ทาผมเล่นไป ไป1หรือ2มิชั่นอ่ะแล้วมันจะเป็นเอาท์พุตผมคิดว่าเอ๊ะมิชั่นที่3น่าจะเป็นฟอกทาวแล้วนะ uh huh. ก็เลยบอกเป็นอันนี้เลยโอ้ก oh. ็ยังไม่เป็นอะแต่ว่าครั้งหน้าน่าจะให้มันใจว่ามันเป็นกลับมาเป็นแล้ว <Okay. S 2> แต่ผมไม่ซีเรียสอะไรแน่นอนเดี๋ย <Yeah. Yeah. S 2> มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะรีพอรมีนี่ Boss We searched the truck you recovered There were two primary types of cargo First drums of malachite a copper ore That took up most of the truck bed Malachite isn't valuable enough to warrant an escort. The real cargo was likely the second item, a shielding container. The contents, yellow cake. That's right, the raw material for a nuclear weapon. That might point to the weapon to surpass Metal Gear Emmerich told us about. But who can say? Thing is, there isn't a lot of it. Not enough to make a nuclear warhead give us some time we'll look into it try to figure out why they had this under such close guard side ops list Boss, this is an emergency list, we had two intel team agents undercover at the pf contract forces of africa the cfa have captured them both they don't have long to live you've got to get them out of their asap this means cypher might be getting wind of our existence we may need to move more cautiously from now on I just hope this incident has nothing to do with them. I've added the details to your mission list. Don't let them down, boss.